สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับหม้อชุดของ GSI Outdoor นะครับผม GSI Outdoor เนี่ยเป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกานะครับที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ outdoor สำหรับเครื่องครัวโดยเฉพาะล้วนๆนะครับผมคือทำเครื่องครัว outdoor อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Pinnacle Camper นะครับก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสำหรับสาย car camp แคมปิ้งนะครับ อุปกรณ์ข้างในเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละชิ้น ตัวนี้ทั้ง set นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ราวๆ 1.6 โลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ พอถอดออกจากกล่องนะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น set แบบนี้ มีที่หิ้วพร้อมนะครับผม ทั้งชุดนี้ก็จะพกพาได้ง่ายนะครับสำหรับสายคาแคมป์โดยเฉพาะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นนะครับ พอแยกออกมาจากตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดหม้อทั้งชุดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัว GSI เนี่ยแจ้งว่าตัวนี้เนี่ยเป็นถังใส่น้ำนะครับ ซึ่งมันสามารถหิ้วน้ำได้นะครับผมพอใส่น้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยเขาเอามีไว้ให้สำหรับล้างจานนะครับ ข้างในเนี่ยข้างนอกมันดูเป็นผ้านะครับ แต่ข้างในเนี่ยมันเคลือบสารกันน้ำไว้ มันเคลือบพวกเป็นผ้ากันน้ำหนาๆมันผ้ายางครับ เพราะฉะนั้นมันใส่น้ำได้อุ้มน้ำได้ เขาแนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับเป็นอ่างล้างจานนั่นเองนะครับพอมาดูที่เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยฝาบนสุดเนี่ยตัวนี้เป็น ตัวกระทะนะครับสำหรับ ผัดแกงทอดนะครับ มีโลโก้มาตรฐานเทฟลอนอยู่นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานเนี้ยเป็นมาตรฐานเทฟลอนทั่วโลกที่ใช้กันนะครับ การันตีมาว่าเป็นเทฟลอนที่ทนทานและใช้งานได้จริงนะครับผมมาดูด้านในตรงนี้กันบ้างนะครับ เจ้าตรงนี้เนี่ยพอเปิดออกมาเนี่ยก็แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีฝา2ฝานะครับ ฝานี้ที่เล็กกว่านะครับจะเป็นฝาสำหรับหม้อ2ลิตรนะครับ ส่วนฝานี้จะเป็นฝาสำหรับหม้อ4ลิตรนะครับผม ตัวฝาหม้อ4ลิตรเนี่ยสามารถปิดเจ้าตัวกระทะ9นิ้วได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัว GSI เนี่ยมีด้ามจับมาให้เป็นก้านพลาสติกอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าสมมุติมันสัมผัสกับกระทะแล้วมันจะไหม้หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ยขอบตรงนี้เนี่ยมันเป็นยางซิลิโคนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยนะครับ มันสามารถทนความร้อนได้นะครับผม แล้วก็ตรงฝาเนี่ยครับจะมีตรงนี้จะมีรูอยู่นะครับ เอาไว้สำหรับเทน้ำออกนะครับ ใช้เทน้ำออกได้ด้วยนะครับผม ข้างในนี้ ตัวนี้นะครับผม ข้างในนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น set สำหรับกินข้าวนะครับผม โดยที่ เจ้าตัวนี้นะครับ เขาจะให้เป็นฝามานะครับผม พร้อมกับตัวจับนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแก้วน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นจานข้าวครับ ก็จะอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีให้ทั้งหมด 4 ชุดเลย ในนี้ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวด้ามจับหม้อนะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมเวลาใช้งานเนี่ยก็กางออกมาเป็นยาวๆแบบนี้ ถึงเวลาใช้งานนะครับ เราจะมีหม้ออยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ตรงหม้อเนี่ยมันจะมีรูนะครับ ให้เราเอา ตรงนี้เนี่ยดันไว้นะครับ ให้รูมันไอ้นี่ไว้ ให้รูมันเก็บเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอาตัวนี้เนี่ยล็อกเข้ามา แล้วจากนั้นก็ปลดรูนะครับ มันก็จะเป็น handle จับอย่างนี้นะครับ ก็จับได้นะครับผม แล้วเวลาเราใช้เสร็จปุ๊บเราก็ปลดแล้วก็ดึงออกแค่นี้เองครับ ตัวเก็บหม้อเนี่ยก็เวลาพับเหลือก็จะเล็กเหลือแค่นี้เองครับ เล็กๆไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ 4 อันนะครับ เป็นชุดใส่น้ำซุป แล้วก็ใส่อันนึงเป็นแก้วน้ำอันนึงเป็นน้ำซุปนั่นเองนะครับผมทีนี้กลับมาดูที่ของอีก 2 ชิ้นตรงนี้กันดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยคือหม้อขนาด 2 ลิตรนะครับผมค่อนข้างใหญ่ข้างในเขียนเหมือนเดิมครับว่าเป็นเทฟลอน ก็ถ้าสมมติกระทะมันตื้นเกินไปในการทอดเราก็ใช้หม้อ 2 ลิตรในการทอดได้นะครับผมไซส์แบบพอดีมากเลยสำหรับการทำอาหารนะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้นะครับสำหรับตัวไซส์ 2 ลิตรก็ครอบลงมาก็นี่พอดีเลยนะครับผมเป็นแบบนี้ ข้างในตรงนี้นะครับยังมี จาน 4 ใบนะครับ เป็นจาน 4 ใบสีตามตัวกระบอกน้ำถ้วยน้ำเลยนะครับ แยกเป็นคนๆได้เลยนะครับ ถ้าไป 4 คนก็สบายมากๆนะครับผมและชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือหม้อ 3 ลิตรนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ วิธีการใช้งานเจ้าตัวด้ามจับเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายเนาะเราแค่จับตัวนี้ครับแล้วก็งัดขึ้นปุ๊บมันล็อกเสร็จปั๊บเราจับตัวนี้ครับ เก็บตัวนี้เข้าไป แล้วก็ป๊อปแค่นี้เองก็เป็นหม้อแล้ว แล้วก็มันไม่กองแกงด้วยนะ มันแข็งแรงมาก GSI นี่เป็นแบรนด์ที่แบบมาตรฐานดีครับ ไม่ต้องห่วงเลยแข็งแรง เวลาเก็บก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็เริ่มแรกสุดนะครับ ก็เป็นตัวหม้อ 3 ลิตรนะครับ จากนั้นเราก็เอาจาน 4 ใบนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เป็นหม้อ 2 ลิตรนะครับผม แล้วก็จะเอาพวกนี้นะครับ 4 อัน แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาฝา 2 ลิตรคุมก่อนนะครับ แล้วก็เอาฝา 3 ลิตรคุมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กระทะปิด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวนี้ในถังที่เอาไว้ล้างจานของเรานะครับ แล้วก็เราก็พาดมัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จัด set ให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็โตฮุกครับฮุก นี่แค่นี้เองครับ ถ้ามันไม่แน่นก็ดึงให้แน่นได้ แล้วก็เนี่ยหิ้วขึ้นรถได้เลย ง่ายไหมครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ตอบให้เลย เป็นไงกันบ้างครับกับตัว GSI Pinnacle Camper นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสำหรับสายคาแคมป์จริงๆนะครับ เพราะว่ามันแอบหนักนะครับ แอบหนักเลยแหละ เพราะว่า 1.6 ลิตรอะแต่ว่าจากที่ดูเนี่ยก็ใช้ได้ 4 คน จริงๆ ถ้าไอตัวแก้วมักอะครับ ถ้าเรา ไม่ได้ใช้มันก็ยังเป็นถ้วยซุปแยกออกไปได้อีกนะครับ ก็จะใช้ได้อีกหลายคนเลยนะครับผมถ้าชอบและถูกใจนะครับ ก็สามารถมาลองดูสินค้าได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ